นี่คือการบันทึกเรื่องราวของพวกเขา แด่ทุกรอยยิ้ม การเติบโตจะถูกบันทึกไว้ที่แห่งนี้ โรงเรียนกระบุรี
นับถอยหลังวันที่จะได้ไป ไปทำตามเสียงของหัวใจ แล้วชีวิตมันต้องไม่คิดไกล จำเอาไว้ ว่าเรานั้นสำคัญจนเกินจะทำตามใคร เราต่างมองโลกคนละแบบมองชีวิตมีความคิดคนละแถบ
มาร่วมกันจดและจำการเติบโตของพวกเขา แด่พบกัน ยี่สิบหก มีนาคมนี้